สำหรับการตั้งค่าระบบนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของเมนูการตั้งค่าระบบ ซึ่งจะอยู่ในด้านล่างสุดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ข้อมูลช่างซ่อมนะครับ คลิกที่ข้อมูลช่างซ่อม ช่างซ่อมนี้นะครับ อาจจะเป็นช่างซ่อมที่อยู่ในหน่วยงานในองค์กรของเรานะครับ หรือว่าเป็นช่างจากภายนอกก็ได้นะครับ เราก็บันทึกข้อมูลของช่างเข้าไปนะครับ ในตัวอย่างนี้มีตัวอย่างนายช่างหนึ่งคนนะครับ ที่โปรแกรมทำ demo ไว้ให้นะครับ ถ้าเรามีช่างของเราเองเนี่ยเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ โดยที่คลิกที่เพิ่มช่างซ่อมนะครับ หน้าจอก็จะเข้าสู่ เมนูเพิ่มข้อมูลช่างซ่อมนะครับ เราก็ใส่ ชื่อนามสกุลของช่างเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างผมก็คีย์เข้าไปนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์เผื่อติดต่อด้วยนะครับ ที่อยู่ก็ใส่เข้าไป สถานภาพนะครับ ก็มีสถานภาพนะครับ แล้วก็บันทึก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเวลาเปิดงาน เปิดงานซ่อมนะครับ ข้อมูล ชื่อช่างซ่อมคนนี้ก็จะไปอยู่ในตัวเลือกสำหรับแจกงานนะครับ สมมุติเราเข้าที่เปิดงานซ่อมนะครับนะฮะ ช่างซ่อมก็จะมาอยู่ในลิสต์ นายภากรอันนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ผมพิมพ์ ผิดไปนะ ผมไปแก้ก่อนนะครับ สมมติตัวอย่าง ถ้าเราจะแก้ไขอัปเดตก็ กลับมาที่เมนูข้อมูลช่างซ่อมนะครับ แล้วก็ อัปเดตตรงนี้ ผมใส่ สระผิดไปนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ อัปเดตเรียบร้อยนะครับ หรือว่า ถ้าเราต้องการที่จะ ยกเลิกสถานะนะครับ ก็สามารถเข้าไปอัปเดตแล้วก็เลือกที่ยกเลิกได้เหมือนกันนะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สมมุติว่ายกเลิกของคนแรกนะครับ สถานภาพแล้วก็เป็นยกเลิก แล้วก็ตกลงนะครับ ก็กลับมาดู ขีดยกเลิกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ เมนูถัดมาก็จะเป็นข้อมูลประเภทงานนะครับ ข้อมูลประเภทงานนะครับ ถ้าเรามีงานที่นอกเหนือมากกว่านี้ เราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้โดยเข้าที่เพิ่มประเภทงานนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อประเภทงานไปนะครับ ประเภทอะไรดี ประเภททดสอบแล้วกันนะ ผมนึกไม่ออก นะครับ แล้วก็เลือกว่าสีนะครับ เป็นสีอะไรดี เอาสีฟ้าๆอย่างนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็บันทึกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลประเภทงาน อ่า นี่ครับมาแล้วครับ ต่อไปนะครับ เป็น Line Token นะครับ Line Token เนี่ย ก็จะมีความสำคัญในเรื่องของ กลุ่ม ไลน์ ของช่างนะครับ เมื่อมีงานมาการอัปเดตต่างๆเนี่ย ก็จะ ถูกแจ้งเข้าสู่ในกลุ่ม ไลน์ ทันทีนะครับ เราสามารถที่จะไปขอ Line Token ได้จาก เว็บเว็บของ ไลน์ นะครับ ที่ผมไฮไลท์ให้นี้นะครับ เดี๋ยวทำเป็นคลิปแยกอีกอีกหนึ่งคลิปนะครับ วิธีการเข้าไปขอไปตั้งกลุ่ม ไลน์ นะครับ เมื่อเราได้แล้วเนี่ยเราก็มาใส่นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลแบบนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ในช่อง New Line Token ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่แก้ไข Line Token นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าหน่วยงานของเรานะครับ ก็ร้านอะไรบริษัทอะไรนะครับ เราก็มาแก้ไข ในเมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่บันทึกข้อมูลนะครับ ก็กำหนดข้อมูลหน่วยงานเรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นผู้ใช้งานระบบ ผู้ใช้งานระบบกับข้อมูลของช่างซ่อมเนี่ยจะเป็นคนละส่วนกันนะครับ ช่างซ่อมเนี่ยสามารถเป็นช่างที่อยู่ในหน่วยงานของเรา หรือจะเป็นช่างจากภายนอกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใช้งานระบบคือผู้ที่เข้ามาใช้งานโปรแกรม ก็ควรจะเป็น พนักงานหรือบุคคลในหน่วยงานของเรานะครับ ก็เพิ่มผู้ใช้งานเข้าไปนะครับ ก็ใส่เข้าไป รหัสพนักงานถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็เว้นว่างนะครับ ชื่อผู้ใช้งานก็ นายทดสอบ โปรแกรม วงเล็บไปด้วยนะครับ สถานะใช้งาน username ก็ตั้ง username ที่จะเข้าสู่ระบบนะครับ ผมตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เพื่อทดสอบเนาะ password ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ repassword ก็คือรหัสผ่านช่องนี้ก็จะต้องตรงกับช่อง password ช่องแรกนะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับ เบอร์โทรก็มี ศูนย์ แปด เก้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ นะครับ แผนกอะไรก็ว่าไปเนาะ แผนก อ่ะ สมมติ วิศวกรรม ช่าง นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถที่จะ อัปเดตแก้ไขได้นะครับ นายทดสอบโปรแกรมนะคนนี้นะ สามารถลบออกสามารถอัปเดตได้นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นฐานข้อมูลนะครับ ก็คือ อ่าระบบเนี่ย มีการ backup ข้อมูล เราสามารถที่จะเข้ามาคลิกที่สำรองข้อมูลได้นะครับ นะคลิกที่สำรองข้อมูลเดี๋ยวนี้ ตัวโปรแกรมก็จะบันทึกเป็นไฟล์ Database ให้เรานะครับ ก็จะเรียงตาม วัน เวลาที่เราบันทึกนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดเพื่อ เซฟใส่ สื่อแฟลชไดรฟ์ ฮาร์ดดิสก์ external หรือว่าไดรฟ์ D อะไรอย่างเงี้ยไว้ได้ แล้วก็สามารถที่จะกู้คืนข้อมูล หรือเราจะ กู้คืนจาก ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดแล้วเก็บไว้ มันจะมีประโยชน์มาก ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าสมมติว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เสียนะครับ เราก็จะมีการลงโปรแกรมที่คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ หรือว่าเครื่องเดิมก็อาจจะ format ทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงโปรแกรมมาใหม่ พอลงโปรแกรมใหม่ปุ๊บ ข้อมูลก็จะกลายเป็นข้อมูลว่างๆ เปล่าๆ เป็นข้อมูล ใหม่เลยเหมือน เราก็อาจจะต้องมาต้องเสียเวลาในการคีย์ข้อมูลลูกค้าไปใหม่ ข้อมูลการทำงานข้อมูลอะไรพวกนี้ใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีข้อมูลที่เราสำรองไว้แล้วเนี่ย เราสามารถกู้คืนข้อมูลกลับมานะครับ ข้อมูลในอดีตก็จะมาทั้งก้อนนะครับ เราก็จะสามารถทำงานต่อเนื่องได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการลงทะเบียนโปรแกรมแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ ซื้อนะครับ แล้วก็ใส่ serial เอา serial มาใส่ที่ที่ช่องนี้ได้นะครับ ก็ สามารถติดต่อผู้พัฒนาคลิกที่ปุ่มสีเขียวนะครับ เพื่อที่จะ ซื้อแล้วก็กรอก serial number ใส่ให้โปรแกรมกลายเป็นเวอร์ชันที่ ใช้งานได้ไม่จำกัดเวลานะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ โปรแกรมยังสามารถใช้งานได้อีก ยี่สิบแปด วันนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนรหัสผ่านของ User ที่เข้าใช้งานตอนนี้นะครับ ก็เปลี่ยนรหัสผ่าน นะครับ ก็ใส่รหัสผ่านเดิม แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ แล้วก็คลิกตกลงนะครับ อันนี้ก็คือเมนูหลักๆในส่วนของการตั้งค่าระบบครับ